หวัดดีจ้ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามป้าเชียงว่าการเมืองใครจะเป็นนายกป้าไม่บังอาจที่จะตอบให้ได้ เอฟ ซี ทบทวนเรื่องเก่าๆแล้วพิจารณากันเองหนึ่งอดีตนายกทักษิณได้สสรวมแล้วพรรคเดียวสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงได้เป็นรัฐบาล ป๋าเปรมขอทหารไปจัดทักษิณไม่ให้จะจัดเองนายกทักษิณได้ปรับปรุงสถานที่รับเจ้าทั่วประเทศครบรอบพระชนมพรรษาแปดสิบสี่เลยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและประชาชนใส่เหลืองทั่วแผ่นดินไทยเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก จัดโดยอดีตนายกทักษิณชินวัตร สองหลังจากนั้นบ้านเมืองพังเพราะสื่อหลายจำพวกจำพวกที่หนึ่ง สื่อเฒ่าเจ้าเล่ห์วิญญาณหมาป่าแจก receiver ให้เคเบิล โดยใช้สมาคมเคเบิลเป็นผู้แจกให้สมาชิกทั่วประเทศ ในขณะนั้นป้าได้เตือนสมาคมไปแล้ว ไม่ควรทำ ทุกคนไม่ฟัง ป้าเลยไม่เข้าสมาคมเลยตั้งแต่บัดนั้น และอดีตนายกทักษิณเป็นแกะโดยไม่รู้ตัวสื่อจำพวกที่สอง ดูจากสื่อพวกหนึ่งรวมตัวเป็นเหลืองประชาชนฟังจากสื่อสองจำพวก ก็พลอยผสมรังเกียจและโกรธอดีตนายกทักษิณหาว่าจะล้มเจ้า โธ่ทักษิณรักเจ้าจะตายไป ดูจากไทยคมป้าเช่าไทยคมสอนแจ๋วในขณะนั้นป้าไปดูมีอยู่ห้องหนึ่งห้ามเปิด เป็นห้องของพระเจ้าอยู่หัว เปิดไทยคมแล้วก็เปิดแอร์อยู่กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่ ห้ามใครไปนั่งทับที่เจ้านี่คือทักษิณรักพระเจ้าอยู่หัวของเรา แต่ทักษิณก็สร้างศัตรู โดยปราบยาบ้าปราบบอลปราบหวยใต้ดิน แล้วก็หวยใต้ดินยกขึ้นบนดินก็สร้างศัตรูอีกหลายพวกใส่เหลืองทั้งหมดนั้นอดีตนายกทักษิณเป็นผู้กระทำ เพื่อให้ประชาชนทุกคนถวายความจงรักภักดีต่อเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็นั่นแหละ บ้านเมืองก็พังเพราะสื่อป้าบอกแล้วไอ้ลูกหลานสื่อ พูดจาให้ดีๆหน่อย ฟังความหลายด้าน อย่าไปฟังความข้างเดียว ทำให้บ้านเมืองเละเทะชิบหายหมด บ้านเมืองก็บอบช้ำพอแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ฟังกัน หลังจากนั้นเหลืองก็โดยไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์เนี่ย สวมวิญญาณหมาป่าเนี่ย ก็มาว่า อดีตทักษิณนายกล้มเจ้าสารพัดกล่าวหาในด้านร้ายไม่ดีประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์เป็นที่เทิดทูนของปวงชนชาวไทยใครจะหมิ่นไม่ได้เป็นเด็ดขาด แต่พอฟังแล้วว่าทักษิณจะล้มเจ้า ไม่มีใครชอบ เพราะฟังความข้างเดียว จึงไม่ชอบกันป้าเชงก็ห้ามป้าเชงรู้ เหตุเกิดจากอะไรเหตุเกิดจากหลายๆสิ่งที่บอกมาแล้วนั้น คนก็ไม่ฟังต่อจากนั้นก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไม่ชอบ ก็ตั้งเป็นแดงในขณะนั้นก็มีทั้งเต้นทั้งตู่เหมือนกันแหละส่วนเต้นก็ยังอยู่ส่วนตู่ก็ทีแรกป้าก็เห็นใจและสงสารต่อสู้มันจริงทำไมอดีตนายกทักษิณจึงทิ้งตู่ แต่ปรากฏว่าทีหลังนี่ ป้ามาได้เห็นซึ่งตู่บอกว่าอดีตนายกทักษิณ ฆ่าเสแดงถ้าตู่พูดแบบนี้ป้าว่าไม่พูดดีกว่า หยุดซะ ถ้าพูดแบบนี้ไปเชิงว่าตู่สวมวิญญาณหมาป่ามาพูด อย่าทำพูดโกหกดูถูกคนดู ดูถูกป้าเชงด้วย จึงด่าตู่ได้ว่าสวมวิญญาณหมาป่ามาพูดเพราะนั้นหยุดพูดซะนะตู่นะจะเตือนให้บ้านเมืองบอบช้ำพอแล้วสิ่งที่ทำมาป้าก็ว่าดีแต่ตอนนี้ดีก็ยังสงสัยอยู่ ทำไมวะ คนไม่มีอะไร ไปสู้ได้ถึงขนาดยอมติดคุกสารพัดทุกอย่างทุกเรื่อง แต่อะไรเป็นที่พอใจหรือไม่พอใจไปเช็คไม่รู้ แต่ก็ขอให้หยุดเถอะ เพราะบ้านเมืองบอบช้ำพอแล้ว